วันนี้ รำลึกสมัยเรียน มัธยม พอดีน้ำท่วมทางเข้าหมู่บ้านก็เลยต้อง ออกทางเล็กแล้วมาออกทางชุมชน โรงเรียนที่เคยเรียนตั้งแต่สมัยมัธยม แล้วต้องข้ามสะพานลอยอันนั้นไปขึ้นรถฝั่งนู้นเหมือนตอนเรียนเลย แต่ตอนนั้นคือไม่เหนื่อยเท่านี้ไหม นี่คือเดินมาแบบ ไกลมาก น้ำท่วมเป็นเหตุ ก็เลยได้ รำลึกความหลังคนเดียว ไม่ขึ้นสะพานลอย ตอนเรียนก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลิกเรียนปุ๊บก็เดิน เดินออกจากซอย แล้วก็มาข้ามสะพานลอย เพื่อไปรอรถฝั่งนู้นนั่งรถกลับบ้าน บ้านก็อยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณ กิโลหนึ่งนั่นแหละเดินไปก็ถึงแต่ไม่เดิน ขึ้นรถ ทุกวันยิ่งตอน กีฬาสี ก็จะมาพร้อมกีฬาสีก็จะเป็นฤดูหนาวพระอาทิตย์ก็จะตก เร็วมากประมาณ ห้าหกโมง ก็จะขึ้นสะพานลอยมาดู พระอาทิตย์ตกเกือบทุกวันตอนที่ ทำกีฬาสี ก็นั่งรถกลับบ้าน นู่นบ้านอยู่ตรงนู้น โค้งนู้นก็คือถึงบ้านแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็คือ จะไปนั่งรถเมล์ไป บริจาคเลือด ถึงแล้ว รำลึกความหลัง สมัยเรียนมัธยม <laughs> ขึ้นสะพานลอยอีกแล้ว เพื่อไปขึ้นรถเมล์วันนี้ มีความเปลี่ยนแปลงมีหลังคา มีหลังคานะจ๊ะ จะทันรถไหมหนอ สงสัยจะไม่ทัน หนึ่งสามแปด เป็นการมาขึ้นรถเมล์ครั้งแรกในรอบปีก็ว่าได้ หลังจากที่ ไปขับรถเองอยู่สนาน วิ่งไม่เมื่อก่อนจะถ้ารถอย่างนี้จะวิ่ง แต่ว่าตอนวันนี้ไม่ไหว วิ่งไม่ไหวจ้ะ รอคันถัดไป <laughs> รำลึกความหลังในรอบปีอีกแล้ว ตลาดนัดตึกซัน ไม่ได้มาเดินนานมาก วันนี้มี โอกาส จะเดินเล่น สักหน่อย ถ่ายแค่ทาง ถ่ายแค่ไปถึงทางเข้าก่อนนะคะ เกรงใจ อุ๊ย น้อยจัง ปกติซอยนี้ก็คือจะเยอะมากนะคะ แล้วก็ลามไปที่ฝั่งนู้น แต่วันนี้คือน้อยมาก เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวจะลามไป เดี๋ยวจะขึ้นบันไดไป เดินไปฝั่งนู้นด้วยนะคะ ก็จะไปฝั่งนี้อีก แค่นี้ละกันเกรงใจ